จ๋าจ้า จ๋าจ้า ชุดใหม่อีกแล้วค่ะ นะ ชุดใหม่คุณหนูนาเดียมาอีกแล้วค่ะ ลายสก๊อต ลายสก๊อตสีแดง ตาปะ เว้าเป็นนะพี่น้อง ป้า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 อยู่ เพิ่นหัดเว้า 7 เดือน 7 เดือนครึ่ง ตาปะ จ้าจ้า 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 จ้า <laughs> โอ้ย ความสุขของอีแม่พี่น้อง มองลูกแล้วเนี่ยก็มีความสุข ความสุขที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้ แค่มองเขา มองเขาเล่นกับเขา ความสุขค่ะ ความสุข ความสุขที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ จ๋า คุยใหญ่ คุยใหญ่ <laughs> ชอบพาน้องอยู่บนบ้าน เพราะว่าแสงมันเข้า แสงมันเข้าดี รับแสง จ๋าจ้า จ๋าจ้า <laughs> จ๋า <laughs> จ๋า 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 อาจ๋าจ๋า อาจ๋าจ๋า เออ นี่ <laughs> เล่นผู้เดียวก็ม่วน นะ ป๊าป๊า แม่แม่ แม่แม่ก่อน แม่แม่ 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 จ๋าจ้า เพิ่นออกจ๋าจ้า จ๋าจ้า จ๋าจ้า จ๋าจ้าก่อน จะเป็นเสื้อเขาทรง เสื้อเขาทรงเพิ่นเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแม่นาวาด้วยนะ น้องนาเดียจะนอนแล้วค่ะ จะนอนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ <laughs> จ้า สวัสดีค่ะ เก่ง เก่ง